สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวอจรีศรีเทพ รหัสประจำตัวลูกเสือมัคคุเทศก์38407 จากกศน.อำเภอสิรินธรค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ถนนสายวัฒนธรรม ตำบลช่องเม็กค่ะ
ถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้เกิดจากการร่วมมือของผู้คนในชุมชนกับทางวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว เกิดเป็นเครือข่ายถนนสายวัฒนธรรม ร่วมกันสร้างกิจกรรมต่างๆ ที่ถนนสายนี้ เช่น ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย
ค่ะถนนสายวัฒนธรรมนะคะ ตั้งอยู่ที่ ด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ส่วนฝั่งตรงข้ามกับถนนสายวัฒนธรรมจะเป็นร้านขายของฝากและของที่ระลึกต่างๆ
ค่ะนอกจากถนนสายวัฒนธรรมของเราจะมีการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญแล้วนะคะ ก็ยังมีตลาด เช้าสำหรับให้ผู้คนได้มาช็อปใช้ของฝากกันด้วยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับถนนสายวัฒนธรรมและตลาดเช้าของเรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมทำบุญและก็สืบสานวัฒนธรรมของถนนสายวัฒนธรรม แล้วก็มาร่วมชิมช็อปใช้อยู่ที่ตลาดเช้าของเราค่ะ